มาแล้วครับเพื่อนๆสมาชิกกับ Toyota Vigo Champ สองจุดเจ็ด ปี สองพันสิบสาม ครับ สี่ ประตูมือเดียวเกียร์แมนนวลใครตามหาอยู่กับรถไมล์หลักหมื่นเพื่อนๆ ราคาเปิดที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตามสภาพเลยนะครับเพื่อนๆ แต่รถขับขี่ได้ไม่มีอะไรจะต้องไปเพิ่มเติมครับ มันสวยอยู่แล้วมันลงตัวอยู่แล้ว ขออนุญาตนะครับ ใครสดมาก่อนได้เลยนะฮะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ส่วนจัดไฟแนนซ์ตามเครดิตลูกค้าเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ คันนี้ต้องบอกว่าอยู่ไม่นานแน่เลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านี้เองนะครับ รถจากลูกค้านะครับ รถบ้านเดิมๆแท้ๆนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เดิมๆทั้งคันนะครับ ใครสนใจคันนี้ต้องรีบแล้วแหละนะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้สี่ประตูได้แมนนวลได้มือเดียวอีกต่างหากนะฮะ ประวัติดีมากๆเลย ไมล์น้อยด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ สวยๆเดิมๆทั้งคัน ใครมองหารถแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว ต้องรีบนะ ต้องรีบนะครับ รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ รถจอดอยู่รามอินทรานะครับ ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลรีบไปทดลองขับกันได้ แล้วก็จัดกันเลย ส่วนใครอยู่ไกลผมบอกนิดหนึ่งนะฮะ ใครหารถใช้งาน ใครหาสี่ประตู ใครหาสภาพแบบนี้เนี่ยต้องจองอย่างเดียวครับ ไม่งั้นไม่ทัน ผมบอกไว้เลยนะครับ เมื่อวานนี้มีหลายลำที่ต้องบอกว่าราคาแบบนี้เนี่ยติดจองหมดแล้วครับ แล้วก็บางคันส่งมอบเรียบร้อยเลย ผมย้ำเลยนะครับ วันนี้คัดสรรมาให้แล้วนะ ไม่ต้องคิดมากครับ รถราคาแบบนี้เพิ่มเติมคือตัดสินใจด่วนๆเลยนะ จองผ่านร้าน สามพัน บาทเท่านั้นเอง และคิวแรกมานัดหมายรับรถเลยนะครับของแบบนี้นะครับต้องดูต้องเร็วนะ ช้าไม่ได้นะครับ ย้ำนะ ช้าไม่ได้วีโก้แบบนี้เนี่ยนะต้องรีบเลยเอาไปใช้งานก็คุ้ม ซื้อไปขายต่อก็ยิ่งคุ้มค่าเลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า